อ่านี่หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elasticshop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragonnest ทู Evolution นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำการหาแฟชั่นในเกมนี้ทั้งหมดนะครับ ที่มีณตอนนี้นะ แต่ถ้าเกิดมีอะไรที่เพิ่มมากกว่านี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ยินดี เพราะว่าข้อมูลอะไรบางอย่างที่หมีไม่รู้ก็จะไปบอกคนอื่นเนี่ยที่เขาไม่ทราบด้วยนะครับ ก็เป็นประโยชน์กับผู้เล่น ใน Dragonnest ทู นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาอนุญาตเริ่มกันเลยดีกว่าครับอันดับแรกก็คือการแลกกับตาลุงนะครับ ตาลุงตาลุงตาลุงโจลี่โจลี่ฮุนะ ซึ่งเราจะต้องเอาเพชรฟ้าเนี่ยมาแลกเออไอคิตตันเลือดเลยได้จากการทุบของนะครับ อันนี้เพื่อนๆน่าจะแบบคุ้นๆหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเนาะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถมาแลกของได้เลยเห็นป่ะแต่ว่าจะมีแค่อาชีพเรานะครับ เพราะนั้นเวลาเพื่อนๆแลกก็เพื่อนๆควรจะมาดูในนี้ครับ นี่รูปลักษณ์อ่ะแล้วกดคำสั่งที่สี่เนี่ย เพื่อนๆไล่ดูของเลยครับว่าเพื่อนๆชอบอะไร เพราะว่าเวลาเรากดแลกเนี่ยมันมันไม่ขึ้นให้เราดูนะครับ เราต้องมากดที่นี่ดูนะ เออเราชอบอะไรเราก็แลกไปนะครับ ความชอบของเราไม่เหมือนกันนะเนาะ นี่ธนูสวยดี อ่ะจบไปในส่วนการแลกกับตาลุงนะครับ โดยส่วนตัวหมีรู้สึกธนูธนูแม่งต้องไปลง Forbidden จริงๆนะ ถึงจะถ้าจะสวยอะ่ะ ไม่เหมือนดาบนะ ไม่เหมือนดาบเหมือนขวานสวยมาก อ่ะต่อไปในส่วนก็คือการเติมเงินนะครับ อันนี้ก็สำหรับผู้เล่นสุลต่านนะนะ สายฟรีสายเติมน้อยคงจะยากนะครับ อ่ะนี่ดากอนนี่ซีดากอนเหมือนเดิมครับ โดยที่ของซีดากอนมันจะเป็นของม่วงนะ ซึ่งมันจะบวก status เยอะรองสุดที่สุดในเกมเดี๋ยวจะมีชุดแดงด้วยแต่ว่าชุดแดงอีกนานกว่าจะเข้านะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะมาซื้อชุดซีดากอนได้ในราคา สี่หมื่นแปดพัน อ้าวตอนนี้ไม่ลดแล้วราคาซีดากอนหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็เลยขายตรงเลยครับ หกหมื่น เท่านั้นเอง โอ้โห สุดจะแพง อ่ะต่อไปในส่วนปาร์ตี้ริมหาด ถ้าเกิดถามว่าจะซื้อชุดเดียซีดากอนหมีว่ามาซื้อชุดนี้นักธนูสวยกว่าเยอะเลยว่าสำหรับหมีนะ แต่ว่าในคุณสมบัติเนี่ยชุดทองก็ยังสู้ชุดม่วงไม่ได้นะครับ เพราะอย่างที่บอกแหละราคาซีดากอนมันค่อนข้างจะแพงกว่าเยอะนะครับ อันนี้แค่สามพันเพชรฟ้าเนี่ยก็จะได้ในส่วนที่เอ่อชุดนักธนูมันเอ็กเนี่ย เนี่ยได้เอาหมวกเสื้อแล้วก็อาวุธนะครับ ธนูธนูก็ใช้ได้อยู่แต่ก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนแพ็คนักสะสมใต้ท้องทะเลแต่อันนี้เป็นเป็นม่วงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็ใช้ได้อะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงในส่วนปลาโลมานะ ไม่ค่อยเห็นมีคนขี่เลยเนาะ อ่ะต่อไปก็คือกิจกรรมสะสมเติมเงินนะครับ มันจะเป็นชุดเซอร์บารัสนะครับนี่ นี่เป็นเซตเซอร์บารัสนี่เห็นนะ เติมเงินสะสมครบ เก้าพัน แต่อันนี้คือหมีไม่ได้เติมนะ แต่ว่า <laughs> หมีทำงานกับทางทีมงานเขาก็มีแบบแจกเจออะไรให้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ให้หมีไปโปรโมทนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เติมเงินครบสะสมประมาณ เก้าพัน เพชรฟ้าก็จะได้ชุดในส่วนเซอร์บารัสนะครับ อ่ะต่อไปสุดท้ายแล้วครับ เอ้ยเดี๋ยวนะซีดากอนชุดปาร์ตี้อ่ะมันมีอยู่แค่นี้แหละ ถ้าเกิดซื้อตอนนี้สามนะอ่ะต่อไปในส่วนหาเองนะ แต่ว่ามีบางคนถามบอกว่า เฮ้ยมันมีดอกจริงก็พี่หมีพี่หมีขี้โม้เปล่า ในส่วนเซตพาจาม่าเซตนะครับ อันนี้นะ แล้วก็จะมีในส่วนที่จะมีรู้สึกว่าธนูอันนี้สวยกว่าเยอะเลยว่ะ เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้โทษโทษโทษนี่นี่นี่อันนี้ด่านด่านสี่ด่านสี่แปดที่เขาชอบไปฟาร์มกันนี่ Mushroom Angel Set นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวมันจะมีธนูอีกธนูนึงมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เกือบเกือบจบเนี่ยแหละ ถ้าหมีจำไม่ผิดขออภัยนะครับ มีแต่เสื้อฮะ เท้า นี่ อ๋อนี่ปีกอุ้ยปีกทองด้วยว่ะปีกนี้สวยนะเนี่ย อ๋อมีมีฟาร์มสัตว์เลี้ยงด้วยว่ะ อ่ะเอาเป็นว่าในส่วนที่เราจะฟาร์มเองนะครับ ของนักธนูสวยมากนะหมีดูแล้วอ่าอันนี้ที่หมี ที่หมีแรกครับ ก็คืออันนี้นะนี่นี่นี่ใช้ หนึ่งพัน นะครับ ในเว็บมอนก็แลกจากตาลุงคนแรกที่หมีแนะนำนะครับ อ๋อมาในส่วนอาวุธนะพาจาม่านี่เออนี่พาจาม่าเห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆฟาร์มเนี่ย คือมันมีโอกาสออกนะ แต่ยากมีคือคนที่เขาฟาร์มอ่ะถ้ามันอยู่ที่ดวงอ่ะบางคนดวงดีฟาร์มร้อยเดียวฟาฟาร์มร้อยรอบก็ได้เลยนะบางคนดวงซวยก็ ห้าวันอาทิตย์นึงก็ยังไม่ drop เลยครับ เช่นหมีเป็นต้นนะ คนดวงซวยแห่งปีสี่สังคมแห่ง Dragon Nest ทู นะครับอ่ะส่วนเนี่ยมันจะมีธนูนี้ด้วยเนี่ย เจ้า เอ่อโบโลเคตเนี่ยนี่ก็สวยอยู่นะสำหรับผู้หญิงน่าจะชอบนะหวานๆเนาะส่วนธนูที่หมีบอกก็คือเนี่ยครับ Mushroom Angel Set เห็นไหมเออธนูมันสวยเนาะ สีทองสวยมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวหมีดูอันนี้ก่อนนะไอโบโลคาดเนี่ยมาด่านไหนวะแป๊บนึงนะครับ มีจำได้หมีเห็นอยู่อ่ะเฮ้ยอ๋อมันอยู่บนบนแน่เลยใช่ปะ เนี่ยเซตโบโลคาดก่อนเลยเนี่ยเออ นี่เอ้ยมัสลูม ที่ไหนวะ หาแป๊บนึงนะครับมันมันไปพาจาม่าเลยนี่หว่า แต่เอาจริงๆเพื่อนๆฟาร์มธนูมัสลูมไปเลยสวยโอ้มันมีอยู่แค่เนี้ย เพราะนั้นอย่างที่หมีบอกครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาแฟชั่นเอาอาวุธสวยๆนะก็ส่วนใหญ่เขาจะฟาร์มสี่แปดกันมีเจ้าบอกบอกว่ามีคนได้ในบอร์ดพิมพ์กันเยอะนะจะเป็นอาวุธของวอลก็สวยมาก เอ่ออาวุธของธนูก็อย่างที่หมีบอกสวยครับจะเป็นสายไหนสวยหมดอาวุธสี่แปดเนี่ยเพราะนั้นเพื่อนๆก็อย่าอย่าอย่าลืมมาฟาร์มนะครับ แล้วก็ด่านนี้มีรู้สึกว่าสี่แปดเป็นการที่ปั๊มของเนี่ยเอาไปย่อยหาเจ้าคริสตัลบัตรง่ายสุดแล้วอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเล่นให้ดูนะครับ คือเท่าที่มีเห็นเขาฟาร์มสี่แปดแล้วก็ห้าแปดแล้วของหมีแต่มีฟาร์มเจ็ดแปดนะอันนี้อยู่ที่ว่า damage เพื่อนๆแรงแล้วไงถ้าเพื่อนๆแรงก็ไปฟาร์มเจ็ดแปดครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติยังไม่แรงมากก็มาสี่แปดเพราะว่ามันจบเร็วนะยี่สิบวิก็จบเลย สอง skill ตายเลยมั้งเนี่ยเนี่ยไปอย่างไปอย่าง นะดูดิ ไปเยี่ยงสี่แสนจริงๆหมียิง ulti ก็เทียวตายแล้วนะไม่ต้องไปยิง skill อื่นก็ได้ ถ้าเกิดโชคดีมันจะเป็นกล่องทองครับมันจะเป็นกล่องทองนะแต่ว่าออกยากคือแต่ว่าของสามสิบมันจะย่อยได้อยู่แค่เท่าไหร่วะห้าป่ะวะหมีจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอย่อยดู จำได้ว่าห้าเจ็ดเก้านะห้าเจ็ดเก้านะ ห้าจริงด้วยโอเคครับส่วนของสี่สิบจะได้ได้อยู่เจ็ดใช่ไหมอ้าวได้หกว่ะ แล้วก็ของหกสิบของหกสิบหมีไม่มีสีฟ้ามีแต่ของ มีของทองไอ้ของทองมันได้สิบอยู่แล้วใช่ไหม อุ้ยสิบห้าเลยด้วยโอเค อ่ะก็แค่นี้ครับหมีก็รวบรวมการหาเอ่อแฟชั่นนะนะเพราะว่านี่มีคนขอมาเยอะอันนี้หมีก็พยายามรวบรวมเท่าที่หมีพยายามหาได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวหมีขอพูดพูดพูดแบบเคลียร์เลยนะไอไอเซตเนี่ย pink อ่ะเดี๋ยวอนาคตจะมีครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนกิจกรรมนะของเซฟนอกมันเปิดตู้อ่ะอันนี้หมีไม่รู้ว่าของเซฟไทยเนี่ยโกบอลเนี่ยเขาจะขายเป็นเซตหรือเปล่าอันนี้หมีไม่รู้นะแต่ว่า status บวกเยอะสุดเพราะว่ามันเป็นขั้นแดงนะครับส่วนนี้ก็คือซีดากอนเออธนูมันก็สวยดีเนาะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อตอนแรกคือราคา สี่หมื่นแปดพัน เพชรตอนนี้ หกหมื่น เต็มแล้วนะก็อยู่ที่เพื่อนๆส่วนนี้เพื่อนๆสามารถฟาร์มได้ก็สวยอยู่นะก็น่ารักอยู่ อันนี้ก็คือธนูเซอร์เบลัสเออธนูเซอร์เบลัสก็หล่อนะทำไมกูไม่ใส่วะ อันนี้ธนูนี่ครับชุดว่ายน้ำนะที่หมีแนะนำไปนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถเอ้ยอันนี้สวยว่ะเอ้ยอันนี้สวยจริงซีคอร์ดเซิร์ฟเซต เราดูวิธีการรับได้ความหลงไหลอันนี้ก็ ยังไม่มีอันแน่เลยว่ะอันนี้หมีไม่รู้เหมือนกันนะอันเนี้ย อันนี้มีให้แลกครับแต่ว่าเห็นว่ามันไม่สวยอันนี้อันนี้แลกใช้เพชรหนึ่งพันหมีว่าธนูเนี่ยแลกอันนี้เด่นอันนี้สวย แล้วก็ธนูอื่นก็เฉยๆเนี่ยหมีแลกมาหมดแล้วหมีรู้สึกเนี่ยเนี่ยธนูรูปร่างหกสิบไม่ไม่สวยเลยอ่ะ อันนี้เฉยๆ เนี่ยถ้าเพื่อนๆจะไปฟาร์มก็หาไอ้ไอ้ตะกี้ก็ได้ครับเนี่ยเอ้ยอันนี้ก็สวยว่ะ เอาเรื่องเลย โอ้หมีรู้สึก mushroom ดีสุดแล้วแต่ว่าเพื่อนๆต้องไป drop ให้ได้นะครับเออ mushroom มันดูเท่อะ อันนี้ก็ใหญ่ดีแต่ไม่มีแสงนะ เนี่ย Angel in White Set นี่ก็สวยเป็นแสงเลย อ่ะเอาเป็นว่าส่วนใหญ่มันจะมีให้เราแลกจากพ่อค้าตัวนี้แทบทุกแทบทุกอันครับแต่ว่าในบางส่วนจะมีต้องไปต้องไปฟาร์มนะซึ่งมันต้องใช้ดวงนะเพื่อนๆก็ต้องทำให้ได้นะครับวันนี้หมีก็ช่วยไม่ได้ว่ะเพราะตัวหมีก็ยังไม่ drop เลยนะ อ่ะลงสี่แปดสักรอบนึงเผื่อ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 จะดวงดี drop drop คาคลิปไปเลยละกันเออ อันนี้ไปฟาร์มประมาณร้อยรอบได้แล้วมั้งหมียังไม่ได้เลยนะ อยากได้ธนูครับ มันหน้าตาดูมันหน้าตาดูดีไม่มีอะไรหรอก แต่จริงๆใส่ธนูนี่ก็มันก็โอเคแล้วอะมันก็ดูแบบเอออลังการอย่ารามกรสุริยจักรนพเสียรดีนะเอาสาม skill ดูตายมาวะ โอ้โหเฮียไม่ต้อง ulti หรอก เออ เออ เออสองสองสาม skill ตายเลยจบนะ ประมาณฟาร์มประมาณสิบวิสิบวิผ่านสิบวิผ่านนะ เพราะนั้นเขาถึงบอกว่าเร็วสุดไง ในส่วน <laughs> ในส่วนดวงอันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปลองดูกันแล้วกันนะครับอ่ะเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับงั้นก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ อยากให้มีทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับผม